โอ้ ยน้อ บุญหลายแม่นบ่หลายนวลนาง นาน โอ้นอสุดที่ลำทางสันทั้งยาวพี่สิเกี่ยวพี่ขอวอนวอนสิเกี่ยวเป็นเกี่ยวฟันกันไม้มือนี้นับว่าอายโชคในเดือหัวบุญที่ผลเหลือถั่วกะจังมาเห็นน้องให้พี่ร้องขอเกี่ยวเปลี่ยนเกี่ยวเบิ่งจักน้อยจ่าน้ำเกลือละหน่อยควรคอยละอยู่คิงแม่นมาอยากความจริงจักสิ่งกระใจคิดโอเดี๋ยวมาพ่อนิดแม่นมาโนในแหวงอดสาแต่งเป็นทางเป็นทางเที่ยวทอง เป็นกระบองเลียมไต้พระจันทร์แกงสว่างเติมนวลนาง นาน ครั้งนี้ต้นแรกเดิมที่ขอเริ่มคำรักคำนี้เขียนเผาหักให้ช่วยแห้งแข็งคำรู้ตนคำของข้าว่าจะไว้ถ้าพอไว้เป็นกอแกนเหงาเจ้าเบาแต่ละคนแต่ฉันต้นตนที่ก็เป็นไทยนั่งก็เป็นฉันไหนดดังเหยาเดิมดังพ่อปันสังเสียเก่าเช่าเฮาว่ามีตั้งเจ้าแม่นผู้พี่แม่นต่างตามหอยละเตรียมทรงแนวว่าจอกับดงทิศจะห่างกับหนาธรรมดาไผมันก็ต่างกันทรงโตตัวแม่นแนวผีปันบ่คือกันกับแขนแกงที่แม่นหน้าหวยแดงบ่มีดงแม่นทงสีนะ นา แนวกะปีกับป่าสมบ่สมกันคนละอย่างก็คือนางผู้ดีก็คือพี่ผู้ให้ก็คือฝ่ายตำไหมแต่ทว่าใช่ไรไว้ถ้าตำเป็นพื้นมันบ่พื้นข้าพ่อลังเสียงสิงกลางสาวนางหลาขันเจ้าถือแพ้ห่างแพ้บางกำมายียาสิเริ่มไผ่บานบักลำดันห่างสมัยทุกวันนี้เฮาก็เริ่มได้ใส่สมัยใหม่ไทยทำเจ้าได้ถือแพ้ลำตำฟื้นเขาห่างยาสิดื่มของห่างผลบางบางกำมายีนางเอ้ยก็เห็นมามันดีคือเจ้าทำเจ้าใส่เงินกะไหลใส่ถุงทุ่งเมื่อย่อบอกอีน้อน้ำงายโอ้ยวัดสะไปยำสิวสิวให้ใส่สนี้กะเที่ยวดอกเลยเดี๋ยวแห้งดีมือคอแขนหมองอมาหาป่ามือกะน้ำตอนนวลเลยน้องอุดดูตนดูผลแอวเดี๋ยวได้พ่อใส่หน่อยดอยเดียวที่ชวนสิวไปได้พ่ออิวอยู่นนได้เห็นหมอนจนฟ้อนได้เห็นหนูปูได้เห็นดันหน่อยที่ที่ไหวเอาอุ้มหลังลมจุ่มหอนร้อนได้พ่อพูดดอนปันพ่อแม่นผู้ผมนา วันในในตาไพ่นั้นบันในในกะตาเจ้าอม